ข้อ 11 น้องชมพู น้องฟ้า และน้องส้ม ได้รับวิตามินซีชนิดเม็ดจากคุณแม่ โดยน้องฟ้าและน้องส้มได้รับวิตามินซีรวมกันเป็น 3 เท่าของจำนวนวิตามินซีที่น้องชมพูได้รับ จำนวนวิตามินซีที่น้องชมพูได้รับเป็น 3/7 ของจำนวนวิตามินซีที่น้องส้มได้รับ ถ้าน้องชมพูและน้องส้ม มีวิตามินซีรวมกัน 310 เม็ด จงหาว่าคุณแม่ให้วิตามินซีน้องฟ้ากี่เม็ด โอ้โห โจทย์ยาวหลายขั้นตอนมากเลย แต่ว่าโอเคเรามาเริ่มกัน เราแบ่งก่อน ตรงไหนคือคำถาม อันไหนคือสิ่งที่เขาให้มา และอันไหนที่เราจะสามารถนำไปคิดคำตอบได้ ตรงนี้คือคำถามถูกไหม เขาถามว่าฟ้าเนี่ยจะได้กี่เม็ด แล้วเขาให้อะไรมาอีก เขาให้ว่าน้องฟ้า และน้องส้มจะได้รับวิตามินซีรวมกันเป็น 3 เท่าของจำนวนวิตามินซีที่น้องชมพูได้รับ ตรงนี้เราแปลความหมายได้ยังไง หมายความว่าฟ้า บวก ส้มเนี่ย เป็น 3 เท่าเลยนะ 3 เท่าก็คือคูณเข้าไปใช่ไหม คูณกับน้องชมพูเนี่ย ก็จะได้สมการนี้ออกมาแบบนี้ แล้วอีกอันนึงล่ะ อีกอันนึงเขาให้ น้องชมพูเนี่ยเป็น 3/7 ของวิตามินซี ที่น้องส้มได้รับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าชมพู เท่ากับ 3/7 ของส้ม ถูกไหมของคือคูณ ที่ส้มได้รับ และประโยคสุดท้ายล่ะ ประโยคสุดท้ายบอกว่าน้องชมพูแล้วก็น้องส้มเนี่ยได้รวมกันถึง 310 เม็ด ชมพู บวกส้มเนี่ยตรงเนี้ยนะเขาให้เท่ากับ 310 เม็ด อ่ะเราแปลความหมายได้ครบทุกประโยคแล้วเห็นไหม แบ่งประโยคซะ บางทีคือโจทย์ตั้งแต่แรกเห็นไหมบรรทัดแรกก็ไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าเป็นแค่การเล่าเรื่องของเขา เราก็ดูประโยคที่เขา ให้เราคิดต่อ ก็จะมีอยู่อันแรกฟ้าบวกส้มได้ 3 เท่าของชมพู อันที่ 2 ชมพูเท่ากับ3ใน7ของส้ม อันที่4คืออันที่ 3 คือชมพูบวกส้มได้ 310 แล้วคำถามคืออะไร คำถามคือตรงนี้ วงไว้ดีๆเนาะ เราต้องตอบให้ถูกเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเขียนใหม่ให้ดู แล้วเราจะมาเริ่มคิดกัน ประโยคแรกได้อะไรมา ได้ ฟ้า บวกส้ม เท่ากับ 3 ของชมพู ถูกต้องไหม อันที่ 2 ชมพู เท่ากับ 3/7 ของส้ม ต่อไปอันสุดท้ายเขาให้ ชมพูบวกส้มเท่ากับ 310 เท่ากับ310แล้วเขาถามอะไร เขาถาม ฟ้า เท่ากับเท่าไหร่ อย่างโจทย์ข้อนี้ เห็นแล้วทำยังไงต่อดี นี่เราต้องหาฟ้าให้ได้ แต่จากการที่เรามองอย่างเงี้ย เราสามารถ เอาอันนี้ไปแทนอันนี้ได้ไหม เรารู้ว่าชมพูเป็น3ใน7ของส้มนี่ เราสามารถนำชมพูไปแทนเลยได้ไหม ไหนดูซิ เนี่ยมันตัวเดียวกันเลย ชมพู ชมพู เราเอาขึ้นไปแทนเลยถูกไหม ชมพูเป็น3ใน7ของส้ม เพราะฉะนั้น จากประโยคนี้เท่ากับออกมาเลย เท่ากับ3คูณ ชมพูเท่ากับ3ใน7ของส้มเขียนต่อไป3ส่วน7ของส้ม คูณแล้วได้เท่าไหร่3 3 9ส่วน7ของส้มแบบนี้ เราเห็นอะไรบ้างหรือยัง ตรงนี้มีส้ม ตรงนี้มีส้ม ย้ายมันมาฝั่งเดียวกันก่อนไหม โอเค เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้ไล่ลงมา พี่จะเหลือฟ้าไว้ฝั่งนี้เท่ากับ9ส่วน7ส้ม ส้มบวกอยู่ย้ายมา ลบ1ส้ม ตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่ ฟ้าเท่ากับ9ส่วน7ส้ม ตรงนี้ก็คือ7ส่วน7ส้มเป็น1ถูกไหมเหมือนเดิม พี่แค่คูณ7ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ให้ส่วนมันเท่ากัน เหลือ2ส่วน7ส้ม จะได้ว่าฟ้าเท่ากับ2ส่วน7ส้ม แล้วรู้อะไร ตรงนี้ฟ้าคือสิ่งที่เราต้องการถูกไหม แต่ว่าเรายังไม่รู้คำตอบเลยเพราะอะไร เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าส้มเนี่ยได้ไปกี่เม็ด ถ้าเรารู้ส้มได้กี่เม็ดเมื่อไหร่ เราจะรู้เลยว่าฟ้าเนี่ยจะได้กี่เม็ดถูกไหม ต่อไปเราไปหาส้มกันดีกว่า ส้มเราจะหาได้จากไหน ตรงไหนเรายังไม่ได้ใช้ ตรงไหนยังไม่ได้ใช้ดูดีๆ ตรง นี้เลย เขาให้อะไรมา ชมพูบวกส้มเท่ากับ310 เรารู้อะไรนะ ชมพูเท่ากับ3ส่วน7ส้มถูกไหม เราก็เอาชมพูมาแทนตรงนี้เหมือนกัน ชมพูเป็น3ส่วน7ส้ม บวกกับอีกส้ม บวกเหมือนเดิม เท่ากับ310 ฉะนั้น310เท่ากับเท่าไหร่3ส่วน7ส้ม บวก7ส่วน7ส้ม คูณ7เหมือนเดิมเนาะ ทำส่วนให้เท่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็น10ส่วน7ส้ม เท่ากับ310 เห็นศูนย์ไหม ตัดเลยได้ไหม ตัดได้ ต่อไปหาได้หรือยังว่าส้มเท่ากับเท่าไหร่ ส้มเท่ากับ31 หารอยู่ย้ายขึ้นไป คูณ เพราะฉะนั้นส้มมีเท่ากับ7 1 7 7 3 21 นี่คือจำนวนวิตามินซีที่ส้มได้ พี่บอกว่าไงนะ ถ้ารู้ส้มเมื่อไหร่ก็จะรู้ฟ้าที่เป็นคำถามถูกไหม เห็นฟ้าไหม ฟ้าเท่ากับกี่ส้ม ฟ้าเท่ากับ2/7ส้มตรงนี้ เราต้องการตรงนี้ เพราะฉะนั้นฟ้าเท่ากับ2/7คูณ217ตัดได้ไหม7 7 3 21 7 1 7มาตรงนี้เลย2คูณ31เป็น2 1 2 2 3 6รู้ฟ้าหรือยังเขาคำถามว่าอะไรนะคำถามถามว่าน้องฟ้าเนี่ย จะได้กี่เม็ดเพราะฉะนั้นฟ้าเป็น2/7ของส้มส้มได้217เอา217เข้ามาแทนเราจะได้คำตอบว่าฟ้าได้ทั้งหมด62เม็ด อย่างข้อนี้เนี่ยนะน้องต้องค่อยๆอ่านแล้วก็แบ่งดูซิว่าประโยคนี้ตีความได้ว่ายังไง ประโยคนี้เขาหมายความว่าฟ้ากับส้มรวมกันได้3เท่าของชมพู3เท่าก็คือการเอาเข้าไปคูณกับชมพูก็จะได้เป็นฟ้ากับส้มรวมกันส่วนอันนี้วิตามินซีของชมพูเป็น3ใน7ของวิตามินซีที่ส้มได้รับนี่ไง3/7ของส้มก็เท่ากับชมพูอันนี้ต่อไปชมพูเท่ากับ ชมพูบวกส้มเนี่ยเท่ากับ310เม็ดตามที่เขาบอกมาเพราะว่าได้รวมกัน310เม็ด ตอบแล้วเราจะหาคำตอบได้ยังไงคำตอบเราต้องการน้องฟ้าเนี่ยมีกี่เม็ดถูกไหม ดูสิ ไล่ออกมา3อัน เราสามารถกำจัดอะไรออกไปได้บ้างเราต้องการอะไรออกมา ชมพูเรารู้แล้วว่าเป็น3/7ของส้มเราก็เอาเข้าไปแทนแล้วเราก็เอามาเข้ามาแทนเพื่อที่จะให้เหลือตัวแปรเดียวให้ได้ถูกไหมเหลือตัวแปรที่เป็นส้ม นี่ไงเหลือแต่ส้ม เหลือแต่ส้มเราจะได้ส้มออกมาคิดออกตัดเลขออกมา จากอันนี้เราจะได้ฟ้าเนี่ยเท่ากับกี่ส้มซึ่งฟ้าเป็นคนที่คำถามเราต้องการถูกปะ ส้มฟ้าเนี่ยให้ได้ทั้งหมด2/7ส้มแล้วก็เอาส้มเนี่ยเข้าไปแทนก็จะได้ฟ้าว่าฟ้าเนี่ย ได้วิตามินซีทั้งหมดกี่เม็ดคำตอบคือ62เม็ดตามนี้เลยนะ